นางเอกดังคลั่งรักแฟน อวดโมเมนต์หวานฉ่ำ แมทภีรนีย์ทนไม่ไหวถึงกับลั่นออกสื่อ งานนี้ทำเอาหนุ่มๆ อกหักเกือบทั้งประเทศไม่โสดแล้วสำหรับนางเอกสาวชื่อดังชิปปี้ซิริน ปรีดียานนท์ซึ่งเจ้าตัวคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มมาได้สักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่ยอมเปิดตัวให้ได้เห็นหน้ากันสักที ซึ่งก็ทำเอาหลายๆคนอยากรู้หนักมากว่าเป็นใคร ก่อนหน้านี้ชิปปี้เคยบอกว่าจนกว่าจะมั่นใจหรือถึงวันแต่งงาน เหมือนเป็นปมในใจ เพราะเปิดหน้าแฟนเมื่อไรโดนชาวเน็ตคอมเมนต์ติงตลอด ล่าสุดชิปปี้เปิดโหมดคลั่งรักแฟน ด้วยการลงภาพคู่ไม่เปิดหน้าฝ่ายชาย แต่หวานฉ่ำพร้อมแคปชั่นว่า เริ่มเลยละกันทริปเต้าความรักท่ามกลางคนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับ แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวเพียบ ในขณะที่นางเอกคนสวยอย่างแมทภีรนีย์ถึงกับลั่นออกสื่อ เข้ามาคอมเมนต์แซวเลยว่า เบื่อไอ้เต้าสองคนนี้แล้ว อิจฉาตาร้อนไม่ไหวแล้ว แมททนไม่ไหวจริงๆ